พร้อมหรือยังครับผมมารู้จักกับ The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้นในวงการรถปิกอัพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับรายละเอียดนะครับว่าจุดเปลี่ยนแปลงใน 4 ประตูยกสูงเกรด M ตัวใหม่ล่าสุดโฉม 2026 เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวตามเป๊กมาดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากกระจังหน้าครับ ออกแบบมาใหม่นะฮะแต่ก็ยังคงสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่นะครับ เป็นเพิ่มเป็นแบบ multi-layer ให้ดูมีความลูกเล่นชั้นเชิงมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกอบกับความสวยงามกับไฟหน้าใหม่โปรเจคเตอร์ที่การรวมน้ำหนักไฟลีไฟเลี้ยวทุกอย่าง แต่ตัวนี้นะครับอยากให้สังเกตเห็นนี่เส้นใหม่มานะครับ เพื่อตัดโซนของลำไฟให้เห็นนะ ตัวนี้เขาเรียกขอเส้นเรียกว่าเส้น modern line นะครับผมบวกกับนี่เลยที่อยากให้เห็นเลยนะครับกรอบไฟตัดหมอกนะครับ ออกแบบมาใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับกระจังหน้านะฮะสังเกตนะครับ จะเป็นลายเป็นตัวเขาเรียกว่าพวก black grille ครับเป็นลายใหม่นะครับแล้วแตกต่างกับตัวเดิมนะครับ เอาละแม็กลายใหม่นะครับผมสีดำ two-tone นะครับผมควบด้วยยาง 265 60 R18 ตัวนี้ลายใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้จะแตกต่างตัวเดิมขอเรียกว่าเป็นลาย Active Base นะครับผม เฮ้ย บันไดข้างก็มา ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะ V-Cross นะ ตัว Highlander เราก็เปลี่ยนให้เพิ่มลายเส้นหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความสัมผัสป้องกันลื่นด้วยนะครับ พูดเรื่องของไฟท้าย ไม่บอกก็ไม่ได้เท่ไม่น้อยจากกันนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็น Triple Armor เหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นแบบ clear lens นะครับผมเพิ่มทัศนวิสัยในการมองนะครับโคมจะใสมากยิ่งขึ้นนะครับ มองด้านข้างด้านท้ายก็จะเห็นนะครับผมสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้เห็นครับมันเขาเรียกว่ากันชนท้ายใหม่นะครับ ออกแบบกันชนท้ายใหม่ให้มันมีตัวลูกเล่น มีลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละสิก็ได้ที่เป๊กบอกแต่ต้นแล้วครับ เรารวมเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการรถปิกอัพเป็นเจ้าแรกถึงบอกไงว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมกับกล้อง 360 องศา ซึ่งมาคู่กับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ระบบ ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ของรุ่น M เนี่ยให้มาเป็น 17 ระบบ full เลยนะครับ full เลยว่าเต็มที่เท่ากับรถนั่ง MU-X เกรด RS เลยนะครับผม เอาละครับผมทีนี้เรามารู้จักสเปคกันแล้วเรามารู้จักราคาค่าตัวของเธอดีกว่านะครับ ตัวนี้ที่เห็นนั่นก็คือ 4 ประตู Highlander เกรด M มี 2 ขนาดเครื่องยนต์นะครับ มี 2.2 แล้วก็ 3.0 ในการเลือกนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจสามารถเลือกสีได้ ตอนนี้มีสีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ คือจะมีสีเทานะครับผมสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวมุกนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมต้องการทดลองขับสามารถลงทะเบียนไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมเข้ามาแวะชมและสัมผัสตัวจริงเสียงจริงกับ The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้นกับ Auto Center นะครับผม